สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อ กินตำบักหุ่งตุ๋นไข่ นี่ล่ะข้าวเช้า จักโมงแล้ววะ บ่าย 2 เว้าบ่ออกแล้ว หิวข้าวแฮง ตำบักหุ่งตุ๋นไข่ ตำเอาเอง ตุ๋นไข่เอาเอง หุงข้าว หน้าตาตำบักหุ่ง ตำเอาก็แซ่บกว่าไปซื้อ <coughs> โอ้ย บักพริกคาคอ เบิ่งหน้าตาตุ๋นไข่ ตุ๋นไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นใส่หัวหอม ขึ้นอีกแล้วเครื่องบิน มีบ้านอยู่ใกล้เครื่องบินก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ทุกคน ทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อทุกคน มาเด้อทุกคนเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ ทุกคน ทุกคน มากินข้าว กินข้าว อันนี้ข้าวเช้าเด้นี่ บ่แม่นข้าวเที่ยง ข้าวเช้า บ่แม่น โอ้ บ่าย 2 แล้วมั้ง ขึ้นดีดีดอกเครื่องบินก็ได้ ทันโดนก็ขึ้นจวดจวดจวด บ้านใกล้สนามบิน ก็ส่งเป็นตาฝนตกแท้ อากาศอึ้งตึงอยู่ อากาศอึ้งตึงอยู่ ทุกคน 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 หิวข้าวแฮง คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ หิวข้าวแฮงหลาย สวัสดีทุกคน ทุกคน